คำไหว้พระพร้อมเพรียงกันเด้อ
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
ต่อไปให้สมาทานศีลห้าพร้อมกันเนาะ
Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ
นี่หยังบ่มี ป้า
บ่เสีย
มาต้องมาเลยแล้วเนี่ย เอ้า เรื่อง
ไปนี่บ่ได้ลาบหมู
นี่ นี่เนาะ อยู่ไป
แบ่งมาให้แม่นำแน่ล่ะ
เอาไปทางกุ้งเนี่ยล่ะ บวนตัวกุ้งมา
ยายเดี๋ยว
ย่านคนกินในดอกสมอง
เอาลาบหมู
เอาเนี่ย ตอน
มันกินในดอกอยู่
กินหยังอ่ะ
กินยังกินยัง เอานั่นก็ยังเถิงยัง
บ้านเพิ่นไปผม
บ่แล้ว
บ้านพวก
ไปรวมให้จังได๋ หาแต่ป่า
ไปชั่วไปก็ไปแล้ว
ไปเบิดแล้ว
เอาวันแล้วดอก
บ่
ฮอดก่อนแล้วบ่
โอ้ มันคือเสี่ยวข้อยแท้ก็สิว่า คนลาวเนี่ย พระอาจารย์ ถ้าไปเว้าว่าคนไทยมันบ่คือคนลาว
เสียงหัวงอกๆ เล็บฝรั่งมันเมืองไทย คนไทยมีแต่กินกับกิน
มาเมืองลาว
กินก็ได้อย่างนะ
ได้หลายอยู่บ่ ของข่อยเบิดไปหลาย
เขาเลยกินขนมปังกับหมูไปกัน
บ่เจ้านี่ค่ะ
เขาก็เดินสายนำเราจนเราเศร้าพาเดินหมดนะ
อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมทางอีสานบ้านเฮา เขาเรียกว่า
ขึ้นเครื่องเด้อบัดนี้
มีความสุข พี่น้องมาพ้อหน้าพ้อตากัน ทำบุญถวายเพลพระเรียบร้อยแล้ว บัดนี้พ่อแม่พี่น้องก็มากินข้าวร่วมกันนี่แหละ นั่งกับพื้นจังซี่ล่ะ แบบลูกหลานก็สิบ่ค่อยได้เห็นในทุกมื้อนี่ นั่งกับพื้น อยู่อเมริกาบ่ได้เฮ็ดจังซี่เด้ อเมริกา มีแต่บ้านเฮานั่นแหละ มีความสุข บ่รวยหรอก หนี้ ธ.ก.ส. ก็หลายอยู่ แต่ว่ามีความสุขอะนะ แต่ว่ามีความสุขอะนะ นี่แหละเขาเรียกว่าวัฒนธรรมทางอีสานบ้านเฮา
ธ.ก.ส. แล้วพยายามนี้
ฝากไปพุ่นนะ มันจะบ่เสีย เขารักษาให้
เฮาดีบ่ลุง
หมดก็บ่กัดเด้อตา
แม่น
เขาเอาเข้า
ไว้ตู้หีบเหล็กพุ่น ย่านหยัง
เขาเข้าไปตู้อย่างดี
เที่ยวไปแต่จอบ ย่านแต่ปวกขึ้น
ย่านแต่หนูกัดบ่
เออ
อันนี้ก็จากเบื้องหลังก็จะเป็น
เขาเรียกว่าเป็น แต่พ่อโอนให้ของไว้
เป็นเถียงนา
ธ.ก.ส. คือกัน
สมัยเก่าก็เก่าก็บ่เก่าหลายปานใดดอก แต่ว่าก็ใหม่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งอยู่ เป็นธรรมชาติ
ของเขาเด้
แบบอีสานบ้านนาของเฮา
บอกง่ายๆ ว่าเฮาเอาเงินเขา เขาบ่เอาใบหน้าเฮาไป เกิดใบหน้าเฮาเสีย เขารับผิดชอบของเขาเอง
ข้างๆ นี่ก็เป็นสวนยาง เพราะว่าเพิ่นเป็นชาวสวนยางนี่ สวนยางเพิ่นก็หลายหลาย เป็นสวนยางเพิ่นก็ประมาณเกือบ 20 ไร่พุ้นน่ะ ก็ถือว่าหลายแฮงในระดับหนึ่ง อยู่ในแถวๆ บ้านนอกบ้านนาเฮา คนที่มี 40-50 ไร่ก็มี คนที่มี 20 กว่าไร่ก็มี
เฮาก็ยังเบิดนี่ ตอนเดียวนึง
นี่เป็นสวนยางเบิดนี่ อันนี้เป็นสวนยางของบ้านหลาน เป็นธรรมชาติแบบอีสานบ้านนาของเฮา ผู้ใดมักก็อยู่จั่งซี้ละ อยู่กับธรรมชาติ กินข้าวกินปลา มากินข้าวกินปลาร่วมกัน
เข้าหาว่า
ใบบักง่ายเลย
บอก นึกถึง
เนาะ
ก็เลยขนาดนี้ทำดอก
น้ำ น้ำ น้ำ